โอเคเดี๋ยวฉันจะเล่าให้พวกนายฟังนะ วันนั้นเป็นวันที่ฉันได้ไปที่ Society of เอ ยู มันเป็นศูนย์รวมของพวกตัวละครในหลายจักรวาลที่มาพูดคุยเล่นกันได้ ซึ่งวันนั้นก็เป็นวันปกติของฉันที่ฉันอยู่กับเพื่อนต่าง เอ ยู แต่วันนั้นมันมีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้น มันมีอะไรสักอย่างพุ่งชนมาโดนตึกอย่างจัง ซึ่งตอนแรกฉันจะถูกช่วยอยู่แล้ว แต่ว่าพวกมันทั้งสองก็หนีไปก่อน แล้วฉันก็ได้ตกลงตึกไป ยังไงฉันก็รู้อยู่แล้วว่าฉันต้องตายแน่ๆ แต่ทันใดนั้น อยู่ดีฉันก็โผล่มาที่ไหนสักที่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าฉันก็ได้เจอกับชายคนหนึ่งที่กำลังเดินมาหาฉัน เขาได้มอบพลังให้ฉัน แล้วเขาก็ได้บอกว่าทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำซะ หลังจากนั้นฉันก็ได้ถูกส่งไปที่ เอ ยู อื่น ซึ่งฉันไม่รู้ว่าฉันมาที่ เอ ยู ไหน ยังไงซะกูต้องล้างแค้นพวกมัน ฮะ ใครวะ นี่นายมีความสามารถไปหลายจักรวาลได้เลยเหรอเนี่ย บ้าจริงๆอ่าแล้วคุณต้องการให้ผมพาไปที่ไหนเหรอฉันก็แค่อยากให้นายพาฉันไปที่จักรวาล บี สอง น่ะ แล้วทำไมตานายเป็นอย่างนั้นน่ะแม่งโคตรเท่เลยวะคุณเป็นคนแรกเลยนะเนี่ยที่บอกว่าสิ่งนี้มันเท่เนี่ย โอเคนะเดี๋ยวผมพาคุณไปนะเฮ้ยรู้สึกเบื่อชิบหายเลยแม่งเอ้ย ฉันคิดว่าไม่ใช่ที่นี่วะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเป็นใครวะ เฮ้ยมึงมามึงมาไงเนี่ยไอ้สัตว์ฮะมึงเป็นใครวะ ขอโทษทีครับผมมาเบตตี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะไปแล้วครับครับครับแล้วพวกมึงก็รีบไปแล้วกันอย่าอยู่ที่นี่เยอะไอ้สัตว์มึงโดนกูแน่ ผมว่าที่นี่แหละเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเผลอเขียนเลขศูนย์ลงไปก็เลยไปที่ไหนก็ไม่รู้ ขอบคุณนะที่มาส่งอย่าลืมมารับฉันด้วยล่ะ เอ้ยหวัดดียังตามฉันได้อยู่หรือเปล่า ฮะนี่นายยังรอดอยู่เหรอเนี่ย ไม่ใช่ว่านายตายไปแล้วเหรอ เรื่องนั้นไม่สำคัญหรอกนะ แต่วันนี้นะฉันขอจัดการแกหน่อยละกันนะเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนมึงมึงหมายมึงหมายความว่าอะไรวะ โอเค คงคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วแหละงั้นฉันขอบ้างแล้วกันนะ เพิ่งรู้เลยนะเนี่ยว่าแกมีของดีได้ขนาดนี้เนี่ย ก็ต้องแน่เลยแล้วสิวะ ฉันเอามาใช้กับแกโดยเฉพาะเลยนะเว้ย โอเค ถ้ามึงเข้ามากมึงก็เข้ามาเลยสัตว์ แน่นอนว่าฉันไม่หนีหรอกนะแกแล้วไง มึงโดนกูแน่ เฮ้ เดี๋ยวก่อนนะ เอาแม่งหายไปไหนวะ คุณยังโอเคอยู่ไหมเนี่ยอ๋อบอกเลยว่าชิลมาก ฉันยังไม่โดนมันโจมตีเลยสักครั้ง แต่ฉันคิดว่าฉันต้องฝึกฝนร่างกายตัวเองมากกว่านี้ว่ะใช้ skill แล้วแม่งโคตรเหนื่อยเลย โอเค แล้วฉันเล่าก็จะประมาณนี้แหละนะ
โอเคผมเข้าใจทุกอย่างละ
ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ดูจนจบคลิปได้นะสุดยอดเลย เออก็นะก็ฝากเรื่องนี้ด้วยนะ ก็คือก็รอต่อไปนะ อี พี หนึ่งก็เดี๋ยวทำนี้เสร็จก็อาจจะแบบพักสักนิดสักแบบสักช่วงหนึ่งก่อนเข้าไปทำ อี พี หนึ่งนะ ก็แอนิเมชันอะไรนี้ก็มันก็ยังกากอยู่นะ ก็เพิ่งทำอ่ะเนาะเพิ่งแบบเพิ่งมาทำอะไรในแนวนี้ก็แบบมันก็จะแบบกากๆนะก็ขออภัยนะถ้าไม่ถูกใจอะไรตรงไหนหรือเสียงพากย์ไงก็ไม่ถ้าไม่ถูกใจก็ขอโทษด้วยนะฮะ แต่ก็ผมจะพัฒนาไปเรื่อยนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ